เมื่อร้อยกว่าปีก่อน มนุษย์เรายัง ไม่สามารถเดินทางด้วยเครื่องบินได้ จะเดินทางไกลก็ต้องใช้ เรือ ถ้าเป็นการเดินทางข้ามทวีปก็ต้องใช้เรือเดินสมุทร ร้อยปีก่อนนี่มันมีเรือเดินสมุทรลำใหญ่ที่สุดในโลกนะ เอ่ยชื่อนี่หลายคนก็รู้จักนะไททานิก ไททานิกเนี่ยเป็นเรือสำราญ นะที่ เรียกว่าหรูหรามาก แล้วก็ มีการประกาศ ว่าจะ เปิด เส้นทาง ข้ามทวีป จากอังกฤษไป อเมริกา ขึ้นเรือที่เซาท์แฮมป์ตันแล้วก็ไปลงที่นิวยอร์ก เป็นเที่ยว ที่ ใครๆก็เฝ้ารอ เพราะว่า มันเป็นปฐมฤกษ์ แล้วก็ยังไม่เคย มีใคร นะ โดยสารด้วยเรือไททานิก ซึ่งหรูมาก ก็มีเศรษฐีจำนวนมากเนี่ย ซื้อตั๋ว เพื่อที่จะ นั่งเรือลำนี้เนี่ยข้ามทวีป ในจำนวนนี้ก็มีเศรษฐีคนหนึ่งนะชื่อเฮนรี่ฟลิก รวยมากเหมือนกันนะเป็นเศรษฐีชาวอเมริกันแกก็ ตั้งใจนะหมายมั่นที่จะ โดยสารเรือลำนี้ เป็นปฐมฤกษ์ คนรวยเนี่ยเขาชอบทำอะไรเนี่ย นะก่อนใครนะ ก็เหมือนกับสมัยนี้เนี่ย ถ้ามี ยานอวกาศ นะเปิดให้ ท่องเที่ยวไป ที่ ดวงจันทร์เนี่ย คนที่สมัครเป็นกลุ่มแรกก็คือพวกเศรษฐีเนี่ย นะเพราะว่า อยากจะเป็นคนแรกนะที่มีประสบการณ์ที่หายาก เฮนรี่ฟลิกก็เหมือนกันนะ เขาก็ ชวนภรรยาเนี่ย เดินทาง เที่ยวนี้แหละ แต่ก่อนเดินทางเนี่ย สองคนนี้ก็ไปเที่ยวที่อิตาลี บังเอิญ เกิดอุบัติเหตุนะ ภรรยาคืออเดเลตเนี่ย เกิดเท้าแพลง ไม่สามารถจะ เดินทางได้ ก็เป็นนั้นว่า ต้องงด งดนั่งเรือไททานิก เฮนรี่โมโหมากเลยนะโกรธภรรยาเนี่ยเป็นอุปสรรคขัดขวางให้ตัวเองเนี่ย ไม่ได้ท่องเรือสำราญ เศรษฐีคนอื่นนี่เขาได้ไปกันหมดนะยกเว้น ตัวเอง แต่ปรากฏว่าเรือไททานิกเนี่ยพอ ท่องทะเลไปได้แค่สามวันเท่านั้นแหละ ก็เกิดเหตุร้ายนะ เรือเนี่ยไปชน ภูเขาน้ำแข็ง ล่มเลย ทั้งที่ก่อนหน้านี้มีคนบอกว่าเนี่ยเรือเนี่ยลำนี้ไม่มีทางล่มหรอก ไม่มีทางอับปางหรอกเพราะว่าสร้าง ด้วยเทคโนโลยีที่ล้ำหน้า แล้วก็มีระบบป้องกันที่ เข้มแข็งแน่นหนา แต่จนแล้วจนรอดเนี่ยก็ ต้องมาประสบภัยเที่ยวแรกเลยนะ เรือชน ภูเขาน้ำแข็งกลางดึก ผู้โดยสารเนี่ยสองพันคนเนี่ยตายไปพันห้า รวมทั้งเศรษฐีจำนวนไม่ไม่น้อยเลย แล้วคนที่รอดเนี่ยคนนั้นคือเฮนรี่ฟลิกนะ กับภรรยารอดเพราะอะไรเพราะว่า เกิดอุบัติเหตุกับภรรยา ก็กลายเป็นว่าเคราะห์เนี่ยที่ เดิมทีเข้าใจว่าเป็นเคราะห์เนี่ยมันกลายเป็นโชคขึ้นมา เพราะถ้าหากว่า ภรรยาเนี่ยไม่ประสบอุบัติเหตุ เฮนรี่ฟลิกกับภรรยาคงจะไปอยู่บนเรือไททานิก ในเที่ยวนั้นแล้วก็คงจะ ทิ้งชีวิตไว้บนมหาสมุทรแอตแลนติกไปแล้ว บางครั้งเนี่ย สิ่งที่เราคิดว่าเป็นเคราะห์เนี่ย มันกลับกลายเป็นโชคนะ มันก็ไม่ต่างจาก เหตุการณ์เมื่อเร็วๆนี้นะที่ สายการบินแอร์อินเดียตกนะในในอินเดีย ผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ย แกเป็นนักศึกษาปริญญาโทที่อังกฤษ กลับมาเยี่ยมบ้านแล้วก็ พอได้เวลาก็จะเดินทางกลับอังกฤษ แกก็ขึ้น นะเที่ยวบินแอร์อินเดียเที่ยวนี้แหละ ซื้อตั๋วไว้แล้ว เที่ยวบินเนี่ยมันออกบินออกออกบินประมาณเที่ยง แต่ว่าแกอยู่เมืองที่ไกลนะสองร้อยกิโลก็ประมาณ ธนบุรีกับกรุงเทพเนี่ย อุตส่าห์ตื่นแต่เช้านะ ตีห้า ออกเดินทาง ก่อนเจ็ดโมง แต่ว่า รถเกิดติดคนขับก็ไม่ชำนาญทาง ถึงสนามบินเนี่ยก็ช้ากว่ากำหนด พอไปที่เคาน์เตอร์ปรากฏว่า เคาน์เตอร์ปิดเพียงแค่สิบนาทีก่อนหน้านั้น แกก็ขอร้องวิงวอนเจ้าที่บอกว่าเนี่ยขอให้เช็คอินเถอะ อุตส่าห์มาไกลแต่เจ้าที่ไม่ยอม เป็นอันว่าเธอตกเครื่องบิน ทั้งที่เครื่องบินจะไม่ออกนะแต่ว่าเจ้าที่เนี่ยไม่ให้เธอเช็คอิน เธอโมโหมากนะ แล้วอดไม่ได้ที่จะโกรธคนขับรถนะที่ทำให้เธอเนี่ยตกเที่ยวบิน พอขึ้นเครื่องบินไม่ได้เธอก็ไปสงบสติอารมณ์กินกาแฟ ในร้านอาหารในร้านกาแฟบนสนามบิน กินอยู่ดีปรากฏได้ข่าวข่าวด่วน เครื่องบินลำที่เธอตั้งใจว่าจะบินเนี่ยมันตก ขึ้นไปได้ไม่ถึงสิบนาทีห้านาทีก็ตกนะ คนตายทั้งลำเลยยกเว้นคนเดียวอันนี้เป็นข่าวใหญ่ เดิมเนี่ยเธอคิดว่าเนี่ยเธอซวยนะ ตกเครื่องบินทั้งที่เตรียมการไว้ดีแล้ว ก็กลับกลายเป็นว่าเป็นโชคนะเพราะถ้าขึ้นเครื่องบินลำนั้นเธอก็ตายไปกับคนอื่นด้วย หลายคนเนี่ยคิดว่าการได้ขึ้นเครื่องบินเที่ยวนี้เนี่ยเป็นโชคนะ มีหมอคนหนึ่งหมออินเดีย ไปทำงานที่อังกฤษแล้วก็อพยพ ขนครอบครัวมีภรรยาลูกสามคนขึ้นเครื่องเครื่องบินเที่ยวนี้ จะไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ อังกฤษ วิ่งเต้นทำเอกสารมาเป็นเวลาหลายปี เพราะว่าคนอินเดียนี่ไปทำงานที่อังกฤษนี่มันไม่ใช่ง่ายสมัยนี้ ดีใจมาก แต่ปรากฏว่า แทนที่จะไปเริ่มต้นชีวิตใหม่นะกลับพบจุดจบ เครื่องบินขึ้นไม่กี่นาที เวลาเราเจอ สิ่งที่ไม่ คาดคิดเนี่ย ซึ่งใครๆเรียกว่าเป็นความซวยหรือเคราะห์เนี่ย บางทีมันก็ไม่แน่เสมอไปนะ ว่า มันจะเป็นเคราะห์เป็นความซวยอย่างที่เราคิด เพราะมันอาจกลายเป็นโชคก็ได้ อันนี้ก็อย่างที่ มีเพลง ที่เขาว่าเนี่ยมันบ่แน่มันบ่แน่ดอกนาย อะไรแล้วก็ไม่แน่นะ อันนี้ก็เป็น กฎอนิจจังอย่างหนึ่งกฎอนิจจังเนี่ย มันไม่ได้แปลว่าอะไรก็ไม่เที่ยงนะ ไม่มีอะไรแน่นอน อันนี้ก็เป็นความหมายหนึ่ง เวลาเจอสิ่งที่แย่ๆมันอาจจะไม่ได้แย่อย่างที่คิดก็ได้ เพราะว่า อะไรๆก็เกิดขึ้นได้เรือไททานิกที่เขาบอกว่าไม่มีวันจม มันก็จมได้ นะ เหตุการณ์ที่เราคิดว่าซวยแน่ๆนะ มันกลับกลายเป็นของดีขึ้นมาก็มี นะ อะไรที่เราคิดว่าแย่ มันอาจกลายเป็นดีก็ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องเตือนใจไว้นะกฎ กฎอนิจจังเนี่ยเราไปเข้าใจว่าไม่มีอะไรที่เที่ยงแท้แน่นอน อันนั้นก็ความหมายนึงแต่ความหมายนึงคือว่า อะไรแล้วก็เกิดขึ้นได้ นะ มันไม่แน่ดอกนะ หลวงพ่อชาเนี่ยเคยฟังเพลงนี้นะเป็นเพลงลูกทุ่ง เมื่อสักห้าสิบปีก่อนดังมาก ท่านได้ยินตอนใครที่เดินไป เดินไปเดินผ่าน เดินบนถนนนะในเมือง ได้ยินเสียงเพลงเนี่ย ท่านก็ฟังสักพักท่านก็บอกเออ ท่านกลับมาบอกรู้สึกว่านี่มันเพลงพระพุทธเจ้านะเนี่ย มันบ่แน่ดอกนาย ไม่ว่าเราเจออะไรที่มันแย่ๆเนี่ยอย่าเพิ่งตีโพยตีพาย อย่าเพิ่งกลด่าชะตากรรมเพราะมันอาจจะไม่ได้แย่อย่างที่เราคิด ในทำนองเดียวกันเวลาเราเจออะไรที่มันถูกใจ ก็ยังเพิ่งดีใจมากเพราะว่ามันอาจจะไม่ได้ดีอย่างที่คิดก็ได้ อย่างคนที่ ได้ขึ้นเรือไททานิกสมใจเนี่ย ทั้งที่ ตั๋วก็แพง แต่ก็อุตส่าห์ดิ้นรนจนขึ้นมาได้สุดท้ายก็ตาย กลางมหาสมุทร หรือคนที่อุตส่าห์พาครอบครัว ขึ้นเครื่องบินเพื่อจะไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่อังกฤษ แต่สุดท้ายก็พบจุดจบ สิ่งที่เราคิดว่ามันดีอาจจะไม่ดีก็ได้เพราะว่า ไม่มีอะไรที่แน่นอน อะไรแล้วก็เกิดขึ้นได้เผื่อใจของเราเอาไว้นะเวลาเจอเรื่องแย่ๆก็เช่นเจ็บป่วย ก็อย่าคิดว่ามันจะแย่อย่างที่เรานึกเพราะว่าความจริงอาจจะไม่เป็นไปอย่างที่เราคิดก็ได้ เอาเตรียมรับพร พิตังปฏิตังตุมหังค่อยทผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้ว พระเมวสมิชตุจงสำเร็จโดยฉับพลันสัพเพปุเรนตุสังกัปปาขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่ โตวนารโสยธาเหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญ โชติรโสยธาเหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดี สัพพิติโยวิวาชันตุ ตาไรทั้งปวงจงบำราศไป พระโรโควินาศตุโรคทั้งปวงของท่านจงหาย เตภวัตวันตรายโยอันตรายามีแก่ท่าน นิคายุโกภวะ ผู้มีความสุขมีอายุยืนอภิวาทนาสีลิสนิจังวุฒาปจายโน ตาโรธรรมาวาทันติอายุวันโนสุขังพลัง สิบประการคืออายุวันนาสุขภละ เจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบ ปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจอวาตุสัพพมังคลัง สัพพมงคลจงมีแก่ท่าน ขันตุสัพพเทวตาเพราะเราเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน พระพุทธานุภาเวนะ อนุภาแห่งพระพุทธเจ้า พระธรรมานุภาเวนะ อนุภาแห่งพระธรรม พระสังฆานุภาเวนะ อนุภาแห่งพระสงฆ์ ทาโสทิภาวันตุเต ความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ